ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกมมือถือ Luna Mobile The Moon Country นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่ทำมาจากเกมออนไลน์ใน พี ซี ชื่อดัง Luna Online นั่นแหละครับแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยกราฟิกจะดูค่อนข้างดีเลยนะครับแล้วก็สามารถหมุนมุมกล้องได้นะครับคือมาแบบเป็น ทรี ดี แล้วนะครับไม่ใช่มุมมองจากด้านบนอีกต่อไปแล้วนะครับ สำหรับบรรยากาศในเกมนะครับบอกได้เลยว่าคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีครับเพราะว่าเขาใช้แผนที่แทบจะเหมือนกับในลูน่าบน พี ซี เลยนะครับและถ้าเกิดเราไปเปิดแผนที่ดูนะครับด้านขวาบนเนี่ยก็จะเห็นว่าโอเคมันใช่เลยแหละมันเป็นแผนที่เดียวกันเลยเห็นไหมเออก็คือเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าเกือบไว้ก่อนเพราะยังไม่ได้สำรวจทุกที่ สำหรับอาชีพของเกมนี้นะครับจะมีทั้งหมดสามอาชีพด้วยกันแล้วก็จะแบ่งเป็นสองเผ่าคือเอลฟ์กับมนุษย์นะครับแล้วเอลฟ์กับมนุษย์ต่างกันยังไงอ่าถ้าเป็นเอลฟ์เนี่ยมันจะมีจุดเด่นเผ่าตรงที่อัตรา critical เพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นมนุษย์
เมื่อถึงยามค่ำคืน
จะได้รับ Attack เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์และทุกสายอาชีพจะเหมือนกันหมดตรงจุดเด่นเผ่าตรงนี้ทีนี้แล้วอาชีพมีอะไรบ้างก็จะเห็นว่ามีนักรบนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยสามารถเลื่อนขั้นได้ด้วยนะครับเมื่อเล่นไปประมาณเลเวลสามสิบกว่าๆนั่นแหละมันจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปสายไหนอย่างเช่นนักรบก็จะเป็น
ฉันจะฟันดาบยาวผ่าฟ้า
Berserker ได้อันนี้คือจะเป็นสาย ดี พี เอส ส่วนอัศวินก็คือจะเป็นสายแทงนั่นเอง
บทเพลงแห่งแสงสว่างจะแผ่ไปทั่วทวีป
ส่วนต่อไปอาชีพนักเวทนะครับนักเวทเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นมุขนายกได้นะครับมุขนายกนี่คือเป็นเหมือนพระหรือ priest นั่นเองนะครับแล้วก็นักมายากลอันนี้คือจะเป็นนักเวทขั้นอัปเกรดนั่นเองนะครับ
ปกป้องแสงสว่างในความมืด
ส่วนอาชีพสุดท้ายครับก็คือเป็นมือสังหารหรือว่า Assassin นั่นเองครับก็สามารถที่จะเลื่อนขั้นเป็นมือสังหารนะครับอันนี้ยังคงใช้มีดเหมือนเดิมนะครับหรือว่าจะเป็นจอมยุทธที่เปลี่ยนไปใช้หน้าไม้หรือว่าธนูนั่นเองครับ เมื่อเราเลือกตัวละครได้แล้วครับเขาก็จะมีทรงผมแล้วก็หน้าตาให้เลือกเพียงเล็กน้อยนะครับไม่มีการปรับเองนะคือไม่ต้องปรับก็ได้ครับเกมนี้ขายความน่ารักและสดใสเนาะที่เกมมันทำให้ก็น่ารักดีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่าง costume นะฮะ ต่อวิธีการเล่นก็ง่ายๆครับท่านผู้ชมดูด้านซ้ายได้เลยก็คือคลิกเสร็จปั๊บมันก็จะเดินไปคุยให้ไปสู้ monster ให้ไปทำโน่นทำนั่นทำนี่ให้ก็คือเป็นแนว auto MMO นั่นแหละครับเล่นค่อนข้างง่ายนะครับก็คลิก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 อย่างเดียว
เป็นอย่างไรบ้างเอากลับมาได้หรือยัง
แล้วก็ผมเพิ่งสังเกตนะครับว่าเสียงพากย์ของเขาเนี่ยเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับก็น่าจะฟินฟินกันไปนะสำหรับคนที่อยากจะฟังเนื้อเรื่องอะไรงี้สำหรับลูกเล่นของการต่อสู้นะครับก็จริงๆแล้วไม่มีอะไรปล่อยบอทได้เลยครับเอ้ยแล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งของเกมนี้นะคือเวลาบอสอ่ะมันใช้ skill อ่ะเราจะเดินหลบเองเลยนะเว้ยคือมันไม่มีปุ่มหลบให้ก็จริงและเราก็ไม่ต้องเดินหลบเองด้วยคือถ้าเกิดบอสมันแบบวางอาณาเขตการโจมตีปั๊บเนี่ยตัวเราจะเดินหลบให้เองนะคือแบบดีมากๆแล้วก็จะมีอีกคำสั่งหนึ่งตรงนี้ครับก็คือเป็นการแปลงร่างนั่นเองครับเกมนี้เราสามารถแปลงร่างได้ด้วยนะครับและทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเก่งขึ้นเป็นจำนวนมากเลยครับเหมือนกับมีเทพมาสิงสถิตร่างกายอย่างไรอย่างนั้นเลย สำหรับการเปลี่ยนอาชีพนะครับ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ยประมาณเลเวลสามสิบ มันจะเริ่มให้เราทำการทำ quest เปลี่ยนอาชีพนะครับ แต่ว่าการเปลี่ยนอาชีพมันไม่ได้กดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บนะ ท่านผู้ชมดูด้านบนตรงนี้ก็ได้ มันจะเป็นรูปตัว quest อะเราคลิกขึ้นมาเขาก็จะมีบอกนะครับว่าเราเนี่ยอยากจะย้ายไปเล่นสายอะไร อย่างเช่นตอนแรกเนี่ยผมเลือกนักเวทมาใช่ไหมครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นนักมายากลนะครับ หรือว่ามุขนายกได้นะครับ อ่านถูกป่าวะเนี่ย เออ ก็คือเป็นพระนั่นเองนะครับ ซึ่งเราต้องไปทำตามภารกิจตามที่เขาบอกก่อนนะครับ ก็มันจะมีทั้งหมด สาม step ด้วยกัน ก็ทำให้ครบเนี่ยจะสามารถเลื่อนคลาสอาชีพได้ครับ และทีนี้เกมนี้มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าเพดานเลเวลด้วย ก็คือมันจะล็อกเลเวลเอาไว้ครับ ให้เราเนี่ยไปทำกิจกรรมต่างๆในเกมก่อนที่เราจะไปลุยในเรื่องหลักได้ แล้วไปทำได้ที่ไหน ก็ดูด้านซ้ายต่อได้เลยครับ มันมีหลายอันเห็นเปล่าเออ มันไม่ได้มีแค่ quest หลักอย่างเดียว มันมี quest ย่อย quest นู่นนั่นนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็คือทำจากบริเวณด้านซ้ายตรงนี้ก็ได้ หรือท่านผู้ชมดูด้านขวาบนนะครับ มันจะมีพวกไอคอนที่เกี่ยวกับระบบเกมต่างๆเพียบเลย แนะนำว่าให้เราเข้ามาที่ระบบต้องทำก่อนนะครับ เพราะว่าต้องทำเนี่ยมันก็คือจะเป็นการสรุปรวมนั่นเองครับว่าในวันนี้เนี่ยเรามีกิจกรรมอะไรที่สามารถทำได้บ้างนะครับ แล้วก็มันจะได้ค่า Active นะครับ ก็คือสะสมไว้เยอะๆ แล้วก็จะได้รับของรางวัลมากมายนั่นเองนะครับ หรือท่านผู้ชมเนี่ยจะมาคลิกบริเวณด้านนอกนี้ก็ได้นะครับ มีหลายอันเลยใช่ไหมเช่นการประลอง dungeon บอสเป้าหมายอ่ะเป้าหมายนี่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนี้มันเป็นเหมือนกับรางวัลให้เฉยๆอะไรเงี้ยนะเออก็คืออยู่บริเวณนี้แหละเกี่ยวกับการต่อสู้ครับ ก็อย่างที่ผมบอกอะว่าให้กดคำว่าต้องทำนี่แหละน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกิจกรรมสักอย่างสองอย่างกันละกันนะครับ เดี๋ยวเริ่มที่ประลองก่อนกันละกัน ประลองของเกมนี้ก็จะดูค่า ซี พี เป็นหลักนะครับ แล้วก็จะเป็นการสู้กับ เอ ไอ นะครับ ไม่ได้สู้กันแบบเรียลไทม์นะครับ เดี๋ยวผมสู้กับคนนี้แล้วกัน พลังแสนสี่นะ ผมน่าจะไหวนะ เพราะผมสองแสนห้านะครับตรงนี้ เอ้ก็ลุยเลยกันแล้วกันนะครับ สำหรับการต่อสู้ก็ชิวๆไป เปิดบอทได้ครับ ไม่เป็นไรครับ ก็อยู่ที่ค่า ซี พี เป็นหลักอยู่แล้วเนาะ เห็นไหมครับ บอกแล้วครับผม ซี พี เยอะๆ ก็ชิวๆกันไป นอกจากการ พี วี พี แบบตัวต่อตัวแล้วนะครับ ดูด้านล่างมันมีอย่างอื่นด้วยนะ เช่นยอดเขาหิมะ แต่ว่าอันเนี้ยมันเปิดตามช่วงเวลานะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมาดูด้วยกันละกันนะ แล้วก็ดูเห็นไหม มันมีไอเทมที่น่าสนใจเยอะเลย โดยเฉพาะอัลปาก้า น่ารักกันเลยทีเดียวเชียว แล้วก็มียุทธภพภูมิเทพนะครับ อันนี้ก็มาตามช่วงเวลาอีกแล้วนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ สนามรบเกียรติยศ อันนี้ก็มาตามช่วงเวลาครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นการแข่งแบบ สามวี สาม ไง เราสามารถที่จะไปเข้าร่วมทีมรบก่อนได้เลยนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะว่าเขาจะรับเราหรือเปล่า ทีนี้เรามาดู dungeon กันต่อบ้างนะครับ dungeon ก็ dungeon นั่นแหละครับ มันก็จะมีหลากหลายเนาะ dungeon อี เอ็กซ์ พี dungeon ฟาร์มทรัพยากรอะไรเงี้ยนะครับ มีไต่หอคอยด้วยเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวไปลองดูอันนี้ก็แล้วกันนะครับ Holy Holy Square ใช่ไหมอ่ะไปเลยครับผม กดเข้าปั๊บมันก็จะวาร์ปมาเลยเห็นไหมครับ คือตรงนี้มันก็จะเป็น monster นะครับ ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เราก็พยายามฆ่ามันให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นั่นเองนะครับ แค่นี้แหละจบนะครับ monster มารัวๆ ส่วนต่อไปนะครับเป็นบอสนะครับบอสก็คือบอสนั่นแหละมันก็จะมีทั้งแบบบอสสำหรับเราที่เข้าไปตีคนเดียวอะไรอย่างนี้ผ่านภารกิจไปนะครับหรือว่าจะเป็นบอสโลกอ่าอันนี้คือมันจะมีเกิดตามจุดต่างๆนะครับและเราก็จะต้องไปแย่งชิงสร้าง damage กับผู้เล่นอื่นนั่นเองนะครับแล้วก็ดูดีๆครับมันจะมีบางแผนที่ที่สามารถตีกันได้ด้วยนะอย่างช่วงแรกเนี่ยไม่ค่อยตีกันได้หรอกมันก็คือจะเป็นสันติคือไม่ค่อยตีกันแต่เล่นไปหลังๆเนี่ยมันจะมีแบบแย่งชิงอันนี้คือสามารถตีผู้เล่นอื่นได้นะครับ สำหรับการตีบอสก็ไม่มีอะไรนะครับก็คือเข้ามารุมสกรรมบอสได้เลยนะครับแล้วมันก็มี damage โชว์อยู่ด้านซ้ายด้วยว่าใครสร้าง damage ไปเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ว่างเล่นนะครับเกมนี้ยังมีระบบเรื่องของการกู้คืนทรัพยากรที่เราไม่ได้เล่นของเมื่อวานด้วยเช่นเมื่อวานเนี่ยผมไม่ได้เล่น dungeon พวกเนี้ยเห็นไหมเราสามารถที่จะมากดหาคืนได้เลยโดยใช้เงินในเกมก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นพวกเงินเพชรเงิน cash อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเราจะเอาคืนแบบไหน นอกจากนี้นะครับเกมนี้ยังมีระบบ Idle ด้วยนะคือท่านผู้ชมไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับก็คือปิดเกมทิ้งไปได้เลยนะครับมันจะมีการฟาร์มพวก อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ของต่างๆให้อัตโนมัติเลยเห็นไหมครับเนี่ยคือผมออฟไลน์ไป ยี่สิบ ชั่วโมงมันก็เก็บไว้ให้ได้ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับแต่ถ้าเกิดนานกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงก็ไม่ได้อะไรแล้วนะเพราะฉะนั้นหมายความว่าควรเข้ามาเล่นเกมนี้ทุกวันนะครับถ้าเกิดอยากจะได้ทรัพยากรเยอะๆนะ ทีนี้พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยอาจจะพบปัญหาเรื่องของกระเป๋าเต็มได้นะครับแล้วเราทำยังไงได้บ้างนะครับก็สามารถขายได้นะกดขายปุ๊บมันจะเลือกไอเทมที่กากๆเนี่ยมาขายให้เราอัตโนมัติเลยแต่ก็อาจจะต้อง cross check นิดนึงนะครับว่ามันมีของที่ดีกว่าหรือเปล่าแล้วเรารู้ได้ไงว่าของไหนดีกว่ามันจะมีลูกศรบอกอยู่ครับถ้าลูกศรชี้ขึ้นแสดงว่าของนั้นดีกว่าก็อาจจะไปติดตั้งก่อนก็แล้วกันนะแล้วค่อยมาขายทีหลัง คำถามยอดนิยมต่อมาเลยคือเล่นกับเพื่อนได้ไหมเล่นได้อยู่แล้วครับเป็นเกมแนว MMO ยังไงก็ต้องเล่นได้นะครับก็ท่านผู้ชมจะเห็นคนเดินผ่านไปผ่านมาเราคลิกได้เลยนะครับและด้านบนเนี่ยจะมีรูปของเขาปรากฏขึ้นมาคลิกอีกครั้งหนึ่งครับก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะทำการชวนได้เยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นชวนเข้าทีมเพิ่มเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับและการดีลของหรือเดลของเนี่ยไม่มีนะครับเกม MMO สมัยใหม่ไม่ทำกันแล้วนะครับแล้วเราจะแลกเปลี่ยนไอเทมกับผู้เล่นอื่นได้ยังไงนะครับคือเกมนี้มันก็จะมีตลาดกลางอยู่ด้วยแต่ผมหาไม่เจอนะว่ามันเข้าจากตรงไหนได้ไวๆครับก็คลิกไปสักอันนึงก็ได้อย่างเช่นระบบประมูลอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นการประมูลนะเวลาแบบมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับกิลด์หรือโลกอ่ะมันจะมีไอเทม drop มาแต่เรายังไม่ได้ทันทีนะเว้ยเราต้องไปประมูลแข่งกับคนในกิลด์กับคนทั้งโลกอีกอะไรเงี้ยแล้วท่านผู้ชมดูด้านล่างเห็นป่ะมันก็จะมีหมวดอื่นๆอยู่ด้วยเช่นอ่าอันนี้เป็น item mall ก็คือเอาไว้ซื้อของต่างๆในเกมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะใช้เพชรที่เขาแจกได้คือเพชรแจกมันจะมีล็อกไว้แต่ถ้าเกิดเป็นเพชรเติมจะไม่ล็อกไว้นะครับอันนี้ก็ลองดูกันแล้วกันมีของขายเยอะแล้วก็ตลาดนี่แหละครับที่ผมกำลังพูดถึงเมื่อกี้คือเราสามารถที่จะเอาไอเทมเนี่ยมาฝากขายหรือว่าซื้อได้นะครับอันนี้คือเราจะเจอหน้าจอการซื้ออุปกรณ์ก่อนนะครับมีไอเทมที่อยากซื้อไหมก็แล้วแต่นะครับการซื้อการขายในนี้จะใช้เพชรที่มันล็อกไว้นะครับส่วนการขายก็ด้านซ้ายบน นี่แหละเผื่อเราได้ item ที่มันดีๆแต่ว่ามันคนละอาชีพกับเราอะเราก็อาจจะเอามาใส่ขายไว้ที่นี่ได้ส่วนราคาของการตั้งร้านเนี่ยมันจะ fix มาให้นะครับเราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับตรงนี้ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องเพื่อนแล้วนะครับขอพูดถึงเรื่อง clan ไปด้วยเลยกันแล้วกันนะครับก็กดเมนูเพิ่มเติมขึ้นมาด้านขวานะครับก็คือเกมนี้จะใช้คำว่ากิลนะครับก็แตะเข้าไปได้เลยนะครับก็ไปหากิลอยู่กันให้เรียบร้อยก่อนนะครับเมื่อเราหากิลอยู่ได้แล้วนะครับดูด้านขวาล่างมันจะมีกิจกรรมของกิลให้ทำด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการไต่หอใช่ไหมหอผนึกอะไรงี้นะครับมีกิลคุ้มกันด้วยนะเออก็ต้องไปคุ้มกันรถขนส่งของกิลอะไรเงี้ยมันจะมาตามช่วงเวลาแล้วก็มีงานเลี้ยงกิลด้วยนะตอนทุ่มหนึ่งอะไรงี้มีบอสกิลด้วยอันนี้ก็คือมาตามช่วงเวลาอีกแล้วนะครับก็อย่างที่เห็นครับว่ากิจกรรมส่วนใหญ่ของเกมนี้เนี่ยมันจะมาตามช่วงเวลาครับโอ้อันนี้ค่อนข้างน่าเสียดายมากเลยไอ้ยกเว้นนี้ยกเว้นนี้ภารกิจกิลภารกิจกิลนี่คือมันมาทั้งวันนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมกิจกรรมได้แต่ต้องเลเวลสี่สิบห้าก่อนนะครับก็ช่วยๆกันทำ quest กิลกันละกันทีนี้ดูด้านล่างครับจะมีคำสั่งโบนัสนะครับก็จะเห็นว่ามีการบริจาคกิลนะแน่นอนครับบริจาคกิลเสร็จปั๊บได้รับแต้มกิลมาเอาไปซื้อของได้นะครับแล้วก็มีการประมูลเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วใช่ไหมเออเวลาแบบเข้าร่วมกิจกรรมอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับกิลหรือว่าของโลกใช่ไหมครับแล้วก็เข้าไปร่วมประมูลนะครับชิงของรางวัลได้ โอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปเปิดกาชาปองกันดีกว่าครับเกมนี้มีด้วยนะครับดูด้านบนมันจะเป็นคำสั่งอัญเชิญและอัญเชิญอะไรฮะมันก็อัญเชิญมาเป็นพวกสัตว์เลี้ยงที่อยู่ข้างๆเรานั่นเองนี่เห็นไหมครับตัวนี้คือได้ฟรีจากการล็อกอินวันที่สองก็ได้แล้วงั้นเดี๋ยวผมลองอัญเชิญดูเผื่อจะได้พวกตัวสีแดงมีคล้ายๆกันดั้มเลยโอ้โหเท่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 เปิดเลยก็แล้วกันว่าผมมีไอตัวเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเสี้ยวพระจันทร์สีดำเนี่ยเออหลายอันอยู่เหมือนกันเปิดเลยครับ อ๋ออันนี้ได้แมวนะครับผม กดรับด้วยนะครับรับนี่คือพวกเออร์ชิเมนต์ต่างๆอะไรแหละอ่ะแล้วกดยืนยันดูครับโอ้ ได้สีทองมาตัวเดียวครับสีทองจะดีกว่าสีม่วงนะแล้วก็ไม่ได้สัตว์เลี้ยงอย่างเดียวด้วยนะครับมันได้พวก item ต่างๆเลยนะโอเคเปิดต่อครับ ชื่อลั่นเซิร์ฟไปซิงสิ โอ้โหไม่มีเลยจ้า เอาแบบดีๆอ่ะมีไหมรอบนี้ก็ไม่มี อือหือก็เค็มๆอยู่เหมือนกันนะได้สูงที่สุดคือเป็นแมวระดับสีทองเท่านั้นเองนะครับแม่อดกันดั้มเลยอยากได้กันดั้ม ทีนี้เรามาว่าด้วยเรื่องของการเพิ่มความแข็งแกร่งให้ตัวละครกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมดูด้านขวาได้เลยครับกดเพิ่มเติมปั๊บมันก็จะมีพวกนี้แหละอีลุงตุงนางอยู่ด้านขวาเลยงั้นเดี๋ยวขอเรียงเมนูไปเลยกันแล้วกันว่ามันทำอะไรได้บ้างอันแรกที่เห็นเลยคือการสร้างครับคือเกมนี้สามารถที่จะ craft ของได้ด้วยนะครับโดยหลักการก็คือว่ามันจะเอาของที่มีระดับขั้นต่ำกว่าเนี่ยสามอันมาผสมกันมันก็จะเลื่อนขั้นได้อะไรแบบนี้ครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากแล้วก็จะมีโหมดของอื่นๆด้วยนะครับอันนี้คือจะเป็นการ craft พวกหินต่างๆที่ใช้ในการอัปเกรดแล้วก็อัปเกรดเครื่องประดับอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็จะมีเรื่องการ craft เหยื่อด้วยเพราะว่ามันมีเรื่องของการตกปลาอยู่เหมือนกันนะเกมนี้แต่ผมอาจจะเล่นไปไม่ถึงเท่านั้นเองก็เลยยังตกไม่ได้ ตัวนั้นต่อมาระบบ skill นะครับ skill ของเกมนี้ช่วงแรกจะไม่ซับซ้อนเลยเพราะว่ามันไม่มีการอัพเลเวล skill ครับก็คือแค่เลเวลถึงตามที่กำหนดปุ๊บก็จะได้รับ skill เลยทันทีแต่เดี๋ยวมันก็อัปเกรดได้ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยทำการเลื่อนคลาสไปแล้วนั่นเองครับแล้วก็อีกหน่อยเนี่ยมันจะมีมากกว่าสี่ skill นะอาจจะต้องมาเลือกเองนะครับว่าจะต้องใช้ skill ไหนอะไรยังไงอันนี้ก็แล้วแต่เรา ตัวนั้นต่อไป costume ครับ costume ก็คือทุกคนเนี่ยจะได้ตัวนี้มาอยู่แล้วครับทำ quest ไม่นานก็ได้แล้วอะแต่ว่าที่ยากที่สุดน่าจะเป็นกิลมั้งเพราะว่ากิลอาจจะไม่ค่อยมีกันช่วงแรกอะไรเงี้ยเนาะเออพอเราทำ quest เสร็จปุ๊บได้กิลเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะได้รับสองอันนี้มาซึ่งมันเพิ่มค่า status ให้กับเราได้ด้วยนะแล้วมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่สะสมอย่างเดียว ส่วนนั้นต่อมาตีหลอมครับตีหลอมคือการอัปเกรดนั่นเองครับช่วงแรกก็จะมีสองอย่างด้วยกันครับคือกดเสริมแกร่งด่วนไปได้เลยครับมันก็จะตีบวกให้เรานะครับก็ค่อยๆไล่ไปทีละสิบเวลแค่นี้แหละจบนะครับไม่ต้องไปนั่งคลิกทีละอันแล้วก็เอาจะมีอันนี้ด้วยนะเป้าหมายเสริมแกร่งนะครับก็คือถ้าเกิดตีบวกตามอุปกรณ์ที่เขากำหนดอย่างเช่นในนี้คือตีบวกเลเวลสิบ หกชิ้นนะครับได้รับ status เพิ่มเติมเห็นไหมอ่าแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปคือตีบวกยี่สิบนะครับก็ได้รับ status เพิ่มเติมอีกเช่นกันส่วนอีกอันนึงจะอยู่ด้านขวาล่างนะครับเป็นคำสั่งผสมนะครับผสมเนี่ยคือมันเป็นการตีบวกนั่นแหละแต่ว่ามันจะมีอัตราความสำเร็จด้วยถ้าเกิดขึ้นขั้นหนึ่งอ่ะมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขึ้นขั้นต่อไปเนี่ยมันจะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราเพิ่มได้นะครับกดผสมได้เลย แล้วกดไปอัพมันก็จะให้เราเลือกครับว่าเราเนี่ยจะเอาวัตถุดิบชิ้นไหนนะครับมาทำการเป็นเหยื่อบูชายันใช้คำนี้แล้วกันเนาะเป็นเหยื่อบูชายันนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มอัตราความสำเร็จได้เห็นไหมครับผมเลือกสามชิ้นก็จะบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็แล้วแต่กันละกันจะตีบวกสดๆเลยไหมหรือว่าจะเอาของมายัดใส่อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันครับตัวนั้นต่อไปการแปลงร่างนะครับก็คือผมพูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วใช่ไหมว่าเกมนี้สะสมเกรดแล้วก็แปลงร่างได้เราจะได้รับน้องคนนี้มาเป็นคนแรกเลยนะครับแล้วก็สามารถอัปเกรดได้ด้วยครับอันนี้ก็ไปเล่นเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้หรือจริงๆแล้วเนี่ยไอเทมหลายๆชนิดนะครับเราสามารถกดดูแล้วก็กดวิธีได้รับได้นะครับเขาก็จะมีบอกว่ามันได้จากที่ไหนบ้างนะครับก็ไปฟาร์มหากันมาให้เรียบร้อยกันแล้วกันตัวนั้นต่อมาสัตว์เลี้ยงนะครับก็คือคนที่ยืนอยู่ข้างๆของเรานั่นแหละที่เราเปิดกระชับปองได้มานั่นเองนะครับสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับก็คือเราก็คลิกได้เลยแล้วเราอยากจะอัปเกรดอะไรเช่นอัปเกรดเลเวลเห็นไหมครับอ่าแล้วก็อัปเกรดดาวทำได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องแบบว่าเปิดกระปองซ้ำนะครับหรือว่ามีไอเทมก็ที่เราได้จากการเปิดกระปองใช่ไหมเออไอพวกเนี้ยมันสามารถเลื่อนขั้นได้ทำให้ status เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นสองเท่าเลยนะดูดิเออเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของสมุดภาพครับอันนี้สำคัญเพราะว่ามันเหมือนเป็นสารานุกรมครับเมื่อเราได้รับตัวละครที่เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่อะเราสามารถมากดเปิดใช้ได้ครับมันจะได้รับค่า ซี พี ติดตั้งให้กับตัวเราเลยทันทีนะครับเห็นไหมครับก็ยิ่งมีตัวเยอะนะครับมันก็จะยิ่งทำให้เราเก่งขึ้นตามไปด้วยนั่นเองครับ ส่วนคำสั่งช่วยรบตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือจะเป็นลักษณะของบางกิจกรรมครับที่เราจำเป็นจะต้องเอาสัตว์เลี้ยงไปช่วย เราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเอาตัวไหนไปช่วยเห็นไหมกิจกรรมกิลก็มีนะเออก็ลองดูแล้วกันตัวไหน ซี พี เยอะๆเอาตัวนั้นไปช่วยครับ ส่วนด้านขวาล่างยังมีอีกสองอันนะครับ ก็คือจะมีรูปทับ รูปทับคือเวลาที่เราสู้ไงเขาจะออกมาช่วยสู้ถูกไหมล่ะเออเราก็ลากมาใส่ได้เลยนะครับ เราจะเอาใครมาเห็นไหม อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆอ่ะครับมันก็จะเปิดให้มีการนำสัตว์เลี้ยงเนี่ยมาใส่ในทีมเราได้มากขึ้น แล้วก็ด้านขวาล่างอีกอันหนึ่งคือหอสัตว์เลี้ยงนะครับ เราสามารถที่จะเอาสัตว์เลี้ยงมาไว้ที่นี่ได้ แต่ว่าต้องเป็นตัวที่มันไม่ได้มีการออกรบอยู่นะครับ สังเกตไหมพอเราเอามาวางเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะได้รับค่า ซี พี เพิ่มเติมให้กับเราด้วยนะครับ อันต่อมาครับระบบพาหนะครับ ระบบพาหนะก็คือพาหนะนั่นแหละ ก็คือท่านผู้ชมน่าจะเห็นและเวลาที่ผมเดินทางเนี่ยจะมีการขี่เมฆใช่ไหมครับอ่าก็นั่นแหละครับ เราสามารถที่จะได้พาหนะฟรีอยู่แล้วตั้งแต่เล่นมาแรก ๆเลยนะครับ ซึ่งมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับ ดูด้านขวาล่างเห็นไหมมีทั้งการอัปเกรดดาวนะครับ แล้วก็มีการขัดเกลา การขัดเกลาคือการสุ่มตัวของ status ใหม่นั่นเองครับ ก็คือ status ที่มันบวกให้เรานะ เพราะว่าไอ้พวกนี้มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันแค่มาเสริมกำลังให้กับเรานั่นเองครับส่วนยานพาหนะก็มีค่อนข้างหลากหลายนะครับ บางตัวก็คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ เห็นไหมคุ้นหน้าไหม <laughs> คุ้นหน้าคุ้นตานะครับเอาลองดูแล้วกันมีหลากหลายครับผม เดี๋ยวไปดูหลังๆหน่อยซิตัวอะไรเท่สุดอ๋อ สวยงามสวยงาม ตัวนั้นต่อไปตรงนี้ครับสมุดภาพอันนี้ก็เพิ่มความเก่งให้เราได้ด้วย เพราะว่าเกมนี้เวลาที่เราได้รับพวกไอเทมต่างๆมานะครับ มันจะมีการเหมือนกับมาใส่ไว้ในนี้ใช้คำว่าใส่ได้เนาะมาใส่ไว้ในสมุดอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็จะได้รับความสามารถเพิ่มเติมด้วยนะครับโดยความสามารถที่เราได้รับเพิ่มเติมมาเนี่ยยังไม่พอนะเรายังได้รับพวกดาวมาด้วยครับซึ่งดาวเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไว้ใช้ในการอัพ status เพิ่มเติมได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นจุดแดงๆเข้ามาเช็คดูก่อนเลยนะครับเอ้ยว่าเราใส่อะไรเข้าไปในนี้ได้บ้างแล้วก็ดูตรงนี้ครับ skill นักผจญภัยซึ่งมันก็เหมือนอย่างที่ผมบอกครับคือยิ่งเราสะสมข้อมูลในตัวของ achievement ของเราเนี่ยเยอะในสมุดของเราเยอะเราก็จะมีแต้มมาทำการอัปเกรดได้ครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะอัปเกรดอะไรครับผมก็จะเน้นพวกโจมตีไว้ก่อนนี่เห็นไหมอันนี้อัพเต็มแล้วต่อไปว่าจะอัพอันนี้แหละนะอัพไปเลยแล้วกันเรียนรู้ทันทีเห็นไหมครับไอ้ก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับมี status อะไรเพิ่มก็จัดไปให้หมดแล้วมันไม่ได้มีแค่นี้นะมันมีด้านบนด้วยเห็นไหมครับมีทั่วไปมีชำนาญด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องดูนิดนึงครับว่าตัวเองอยากจะได้อะไร ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้นะครับก็คือต้องเปิดเมนูขึ้นมาก่อนเนาะแล้วมันจะแอบอยู่ด้านขวาล่างตรงนี้นะครับก็แตะเข้าไปได้เลยนะครับก็จะเห็นว่ามีการปรับพวกกราฟงกราฟิกด้วยนะครับมุมกล้องจะเป็นแบบ สองจุดห้า หรือว่า ทรี ดี เห็นไหมครับอ่าเอฟเฟกต์ภาพอันนี้ผมปรับดีสุดแล้วนะแล้วก็ frame rate ก็ปรับสูงที่สุดเท่าที่เป็นเป็นไปได้แล้วนะครับเออพูดผิดแล้วก็ดูด้านขวาครับนอกจากการพวกเซตเกี่ยวกับกราฟงกราฟิกแล้วมันจะมีการตั้งค่าบอทด้วยเออเช่นใช้น้ำยาเมื่อไหร่นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับก็ลองดูกันแล้วกันนะครับเนี่ยเห็นไหมมันมีค่อนข้างหลากหลายครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือการตั้งค่าต่อสู้นะครับก็จะมีเรื่องของการล็อกเป้าหมายด้วยว่าจะล็อกใครเป็นหลักนะครับบางทีคือแบบว่าเจอแบบคนไงมาเกียนมา พี เค มาอะไรเราอย่างเงี้ยก็อาจจะตั้งตัวละครก่อนนะครับอันนี้ก็แล้วแต่กันละกัน